สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้องเป็นประจำเหมือนเดิม เขาซองคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า อืม คุยกันไปพี่น้องคุยกันไปตามประสาแนะนำแนวทาง <coughs> แนวใดมันดีก็คุยกัน น้องๆนุ่งมือใหม่ มื้อนี้มาคุยกันเรื่องเอ่อ ไก่ ไก่ลูกครึ่งพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปที่แล้ว อืม บางเที่ยน้องๆนุ่งก็ยัง ก็ยัง ก็ยังว่า ยังว่าลูกครึ่งก็ยังก็ยังอันนั้นอยู่ก็ยังคิดว่ามันสิ บางคนก็ว่าผสมข้ามสายพันธุ์มันบ่ได้ บางคนก็ว่ามันบ่ดีมันบ่เก่งอืม ก็ยังเข้าใจอยู่ พม่าที่เล่นซุมื้อเนี่ย ตัวเก่งๆตัวดังๆ ตัวเก่งๆตัวตีเงินแพงสายเลือดดังๆหรือ ก๋อยเชิง ที่ตัวเก่งๆตีเงินแพงซุมื้อเนี่ย มีแต่ลูกครึ่งทั้งนั้นเด้พี่น้องอ่าแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ อ่า ผู้เล่นไก่ใหม่ผู้พัฒนาไก่ใหม่ ที่เข้าใจผิดเออยังยังยังคิดว่า ผสมข้ามสายพันธุ์ผสม ลูกครึ่งมันสิบ่ดีอืม ก่อนที่ สิมาเป็นพม่าที่ เฮาเล่นซุมื้อเนี่ยพี่น้องมีแต่ลูกครึ่งทั้งนั้นเด้หรือก๋อย หรือเชิง อืม ที่ที่เฮาเล่นซุมื้อนี่นำบ้านเฮาซุมื้อเนี่ย มีแต่ลูกผสมทั้งนั้นเด้พี่น้องอ่าแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ให้เข้าใจ อืม ส่วนมากที่เพิ่นผสมก๋อยร้อย มันก็ มีเพิ่นก็บ้านบ้านเฮาบ่ค่อยเล่นมันตามยุค พม่าร้อย แถวบ้านเฮาก็บ่ค่อยเล่น นึกออกบ่พี่น้องอ่า ตัวดังๆตัวเก่งๆมีแต่ ลูกครึ่งทั้งนั้น แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ให้เข้าใจ เออ บางเทื่อ เฮาผสมไก่เนี่ย อย่าย้านว่า อย่าไปฟัง อย่า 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 อย่าไปฟังคำว่า โอ๊ย เพิ่นเว้ามานะ เพิ่นว่ามันบ่ดี เพิ่นว่ามันจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องไปเชื่อ เอาที่เรา เอาที่เราซื้อ เราซื้อมาเราก็มาผสมโลด <coughs> เพราะว่าบางคนว่าเอาพม่าใส่เชิง อืม มันบ่ดี อืม หั้นนะ บางคน เห็นบ่พี่หมอ ไก่เชิงตัวดังๆ ส่วนมาก มันสิมี สมัยก่อนเพิ่นสิเฮ็ดไว้ ก่อนสิมาถึงที่เราเล่นซุมื้อเนี่ย มีไก่ซุมื้อเนี่ย เพิ่นผสมข้าม ผสมลูกครึ่งมาทางนั้น อืม เพิ่นเอา เพิ่นเอาง่อนมาผสม อันนี้เว้าเรื่องไก่เชิงไก่ก๋อยก่อนเนาะพี่น้อง เอาง่อนมาผสมกับก๋อยร้อย ได้โครงสร้างออกมา อืม เพิ่นเอาโครงสร้างมันที่แรก เพราะง่อนร้อยมันช้า อืม เพิ่นเอามาผสม เพิ่นก็เติมด้วย เอามาผสมกับก๋อยร้อย เพิ่นก็ได้ลูกสาวออกมา เพิ่นก็ได้โครงสร้างแล้วเพิ่นก็เติม บางคนก็ไปเอาเชิงพนัสมาใส่ชั้นที่สอง อืม คือบัดนี้ได้ชั้นที่สองที่สามมาลูก เพิ่นก็สิเติมสปีดขาเข้าไป อืม นั่นล่ะ มันสิมีหลายอย่างอยู่ในตัวก่อนสิเป็นไก่เก่งซุมื้อเนี่ย อ่า ก๋อยคือกัน พม่าคือกันพี่น้อง แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ ผู้ ผู้พัฒนาไก่ อืม <coughs> คือเฮ็ดไก่น่ะเราต้องเฮ็ดจักสองชั้นสามชั้นเราค่อยรู้นะ อืม เห็นบ่ บางเที่ยเราไปซื้อไก่ซุ้ม ซุ้มใหญ่ใหญ่มา เออ เราไปซื้อแล้วเรามาผสมเห็นบ่ ผสมแล้วบ่เก่ง ผสมแล้วลูกมามันบ่เก่งเราก็ถิ้ม อืม คือเราเฮ็ดชั้นเดียว บ่เก่งถิ้มเลย อืม ก็ว่าซื้อมาแพงผสมบ่ดีจั่งซี้ เราต้องพยายามเก็บลูกสาวมันไว้อีกจักชั้น อย่าฟ้าวถิ้ม ก็ไปหา พ่อต่างสายมาผสม อืม แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ ผู้พัฒนาไก่ พม่าคือกัน แต่กี้เพิ่นนำพม่าเข้ามากะ แถวอีสานบ้านเฮาก็เอามาผสมไก่กับเชิงไทยบ้านเฮาแต่กี้ เขตทั้งอีสานทั้งบ้านเฮา อืม นำพม่าร้อยเข้ามาแต่กี้ มันร้อยน้อยแต่กี้ อืม เพิ่นก็เอามาเฮ็ดกับไก่เชิงไทยบ้านเฮาแต่กี้ เออ ผสมออกมาได้ลูกมาก็กระจายกันไปก็ได้ ก็ได้ไปได้พม่าอีกทั้งคอกหนึ่ง เพิ่นก็ผสม ผสมลูกครึ่งคือกันก็มาผสม มันก็ได้โครงสร้างขึ้นมา อืม บางซุ่มเพิ่นก็เอาง่อนร้อยมาผสมกับพม่าได้ลูกมาเพิ่นก็เติมบัดนี้ ลูกสาวออกมาเติมความเร็ว อ่า เติมความเร็ว บางคนก็เอามาใส่เชิงพนัส อืม สั้นลูกสาวเพิ่นก็เติมพม่า พม่าออกไปมันก็จางออกจางออก ก็เป็นพม่าทุกมื้อนี้ที่เฮาเล่นอยู่ทุกมื้อเด้พี่น้อง ได้โครงสร้างใหญ่ขึ้นมา แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ อืม สำหรับผู้พัฒนาไก่ น้องนุ่งผู้เล่นไก่ใหม่ ผู้ยังยึดติดอยู่ว่า ได้ยินเพิ่นว่านะ ได้ยินเพิ่นว่าว่าผสมข้ามสายพันธุ์มันบ่ได้ มันบ่ดีนะ นึกออกเห็นบ่พี่น้องไก่ตัวเก่งที่ส่วนมาก มีแต่ผสมนำซุ่มนำบ้านเฮาเด้ เออ ผสมแบบ บางตัวผสมแบบบ่ บ่รู้หยังจับมาใส่กันแล้วก็เก่งแหมพี่น้อง นึกออกบ่ เออ นั่นล่ะ ประมาณนั้นไก่ แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ผู้ ผู้ ผู้พัฒนาไก่ อืม เฮาผสมเลย เฮาคิดว่าเฮาได้ไก่มาเนี่ย เฮาผสมเลย ได้ลูกสาว ชั้นแรกมันบ่ดีก็เก็บลูกสาวไว้ ก็ผสมอีกจักชั้น เออ บางเที่ยชั้นลูกมันก็สิไปเข้ากับอีก อีกสายเลือดหนึ่งหั้นนะจั่งซี้ เข้าใจบ่พี่น้อง เออ อย่าฟ้าวถิ้มมัน แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ อืม ผู้อยากเฮ็ด บางคนก็ยังติดอยู่ ยังติดว่าเพิ่นว่าอยู่นะ เพิ่นบอกอยู่ เออ อย่าไป อย่าไปติดคำที่ว่าผู้นั้นผู้นี้เว้านะ เฮาผสมเลย ได้ออกมาเฮาก็คัดเบิ่ง เก็บตัวแม่ตัวสาวไว้มันไว้จักตัวก็ไว้ผสมอีก ต่อยอดไป อืม สำหรับผู้พัฒนาไก่ อืม ผมก็บ่มีหยังหลาย มีแนวมาแนะนำส่ำนี้ครับ เอาฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ